วันพระ ขายเนื้อสัตว์ได้หรือไม่ครับ ในเทปนี้มาดูกันในเรื่องของประเด็นนี้นะครับ บันทึกเทปวันที่สามเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ อ่าประเด็นที่เปิดไปครับว่าวันพระนี้เราสามารถที่จะขายเนื้อสัตว์ได้หรือไม่นะครับ ถ้านะครับถ้าไปดูในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยที่ได้ประกาศเอาไว้นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือของปีที่แล้วครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีประกาศออกมาของปีหกหกยังไม่มีประกาศออกมาแต่เราต้องอาศัยความเดิมตามปีที่ผ่านมาที่ได้ประกาศมานะครับก็คือของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเราต้องยึดหลักตัวนั้นอยู่เหมือนเดิมครับจนกว่าเขาจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะครับ วันพระ ขายเนื้อสัตว์ได้หรือไม่นะครับถ้าไปดูในประกาศข้อที่สามครับ ข้อที่สามระบุว่า ห้าม นะครับห้าม สัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่ครับ ส่วนสัตว์ปีก ฆ่าได้ครับ ขายได้ครับสัตว์ปีก สัตว์ใหญ่มีอะไรบ้างครับ ดังที่เรารู้กันรู้กันอยู่ครับ สุกร วัว ควาย แพะก็อยู่ในร่วมด้วยนะครับกระบือกระบือกับควายนี่เหมือนกันไหมครับ นี่คือสัตว์ใหญ่ครับ ห้ามขายนะครับรวมถึงห้ามฆ่าด้วยครับ ตั้งแต่เวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นถึงถึง ยี่สิบสี่ เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ นครับก็คือภายในวันนั้นแหละภายในวันพระนะครับ ห้ามขายครับ ถ้าประชาชนเจอ ใครขายเนื้อสดๆครับ แจ้งร้องเรียนได้ที่กรมปศุสัตว์ครับ ปศุสัตว์อำเภอก็ได้ครับร้องเรียนไปได้เลยครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บหลักฐานไว้แล้วส่งไปที่ปศุสัตว์อำเภอก็ได้ครับ อำเภอที่ท่านอยู่นั่นแหละครับ โดนเลยครับใครขายโดนเลยครับ วันพระเขาไม่ขายเนื้อสดๆกันครับ มันผิดนะครับ ไม่ต้องยิ้มหลาเลยครับ หน้าแห้งหน้าบูดกันมาหลายคนแล้วนะครับพอโดนปศุสัตว์จับเข้าไปครับ ผิดนะครับผิดหรือจะโทรไปศัพท์ไปสอบถามที่กรมปศุสัตว์กลางที่กรุงเทพก็ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ครับ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ปศุสัตว์กลางที่กรุงเทพครับกรมปศุสัตว์ที่อยู่ หกสิบเก้าทับหนึ่ง ถนนพญาไทแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นั่นคือรหัสไปรษณีย์ส่วนโทรศัพท์ call center ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ครับ หาข้อมูลในเน็ตครับ หาข้อมูลในเน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสังเกตดูเลยครับใครขายเนื้อสดในวันพระผมถ่ายวิดีโอเลยครับ และส่งไปที่กรมปศุสัตว์ครับถ้าไม่ส่งปศุสัตว์อำเภอก็ส่งไปปศุสัตว์จังหวัดถ้าไม่ส่งปศุสัตว์จังหวัดผมส่งไปที่ปศุสัตว์กลางเลยครับกรุงเทพมหานครครับ เอาสินะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนเทปนี้ออกอากาศวันไหนนะครับวันนี้บันทึกเทปสาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับอ่าไม่ใช่หกสิบสอง หกสิบหกครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนครับเทปนี้ออกอากาศวันไหนนะครับ เพราะมันมีอีกหลายเทปรายการเลยครับที่รอออกอากาศอยู่ครับบันทึกเทปตั้งไว้แล้วครับ เพราะฉะนั้นย้ำชัดอีกทีนึงนะครับ อ่าถ้าเกิดว่า ขายเนื้อในวันพระผิดกฎหมายนะครับ เขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วบางคนพูดอีกว่าห้ามประชาชนเอาคำสั่งประกาศในราชกิจจานุเบกษามาเผยแพร่เผยแพร่ได้ครับ ไม่ผิดนะครับเผยแพร่ได้ครับคำสั่งคำประกาศต่างๆที่อยู่ในราชกิจจานุเบกษานำมาเผยแพร่ได้ครับ บางคนหนักก็ไปกว่านั้นอีกครับบอกว่าเผยแพร่ได้เฉพาะทนายความไม่เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปสามารถนำมาเผยแพร่ได้ครับ นะครับ อ่ะแล้วมาว่ากันถึงเรื่องข้อที่สามในประกาศราชกิจจานุเบกษาเรื่องของการห้ามฆ่าสัตว์ใหญ่นะครับข้อวงเล็บที่สองบอกว่าในวันเข้าพรรษาก็ห้ามด้วยเหมือนกันครับห้ามฆ่าห้ามขาย นะครับหลายๆคนเถียงต่อไปอีกว่าเขากำหนดไว้เฉพาะโรงฆ่าสัตว์คุณไปดูในท้ายครับในท้ายในท้ายก็บอกว่า ให้บังคับการฆ่านอกโรงฆ่าสัตว์ตามมาตราสามสิบเก้าด้วย นอกโรงฆ่าสัตว์ก็คือว่าร้านขายหมูร้านขายเนื้อวัวร้านขายเนื้อแพะร้านขายเนื้อสุกรเนื้อโค เนื้อกระบือครับห้ามเลยครับรวมทั้งที่เป็น หน้าเขียงนะครับ ห้ามฆ่าด้วยครับห้ามขายเนื้อสดๆเลยครับ แล้วรวมไปถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยครับ ห้ามเลยนะครับ ปศุสัตว์ไม่เข้าไปหิ้วก็บุญแค่ไหนแล้วครับ คุณดูในประกาศราชกิจจานุเบกษาด้วยนะครับ เผยแพร่ประกาศกระทรวงครับ กระทรวงไหนอีกล่ะเกี่ยวกับเรื่องของกรมปศุสัตว์ครับไปหาเอาเองครับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับ ผิดนะครับอย่าเที่ยวหัวเราะเยาะเย้ยประชาชนชาวบ้านเขานะครับประชาชนชาวบ้านเขาถ่ายวิดีโอร้องเรียนไปแล้วยิ้มไม่ออกนะครับหัวเราะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับเทปนี้ออกอากาศวันไหนครับ บางทีอาจจะออกอากาศวันนี้เลยก็ได้ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประชาชนถ้าพบเห็นใครขายเนื้อสดครับวันพระวันเข้าพรรษานะครับรวมไปถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของอ่า พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชชนนีพันปีหลวง นะครับหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบรมราชินี นะครับสามพระองค์นี้ครับเขาห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามขายเนื้อสดครับ ที่เป็นสัตว์ใหญ่ครับสัตว์ปีกได้ครับสัตว์ปีกมีอะไรบ้างครับไก่เป็ด ได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่ผิดครับ นะครับ ทั้งโรงฆ่าสัตว์และนอกโรงฆ่าสัตว์ครับเขาระบุไว้ชัดเจนเลยครับมาตราสามสิบเก้าบอกว่านอกโรงฆ่าสัตว์ด้วยครับ ประกาศนี้เป็นปีของอปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณวันที่สิบสี่มิถุนายนครับถ้ายังไม่มีการยกเลิกให้ถือปฏิบัติดังเดิมครับไม่ว่าจะปีไหนก็ตามให้ยึดหลักตามเดิมครับให้ยึดหลักของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ผมไปหาของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วครับยังไม่มีการประกาศเพิ่มเติมครับ เขาจะต้องยึดหลักของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแทนครับ โดนแล้วนะครับ และย้ำอีกครั้งหนึ่งครับราชกิจจานุเบกษาทุกๆฉบับครับประชาชนสามารถนำมาเผยแพร่ได้ครับไม่ผิดกฎหมายครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนพูดนะครับ บางท่านเห็นทนายความก็นำมาเผยแพร่ประชาชนทั่วไปก็เผยแพร่ได้ครับราชกิจจานุเบกษาครับ ถ้าคำสั่งไหนก็ตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานั่นก็คือเปรียบเสมือนกฎหมายข้อหนึ่งครับต้องบังคับใช้ต้องปฏิบัติตามครับ กฎระเบียบหลายๆข้อครับต้องรอในประกาศรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนครับถึงจะบังคับใช้อย่างจริงจังครับหลังจากที่อนุมัติออกประกาศเสร็จแล้วครับประมาณสามเดือนครับถึงจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาเสร็จปุ๊บก็คือบังคับใช้เลยครับณวันนั้นเลยครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันไหนคือบังคับวันนั้นเลยครับ การประกาศในราชกิจจานุเบกษาต้องรอประกาศสามเดือนประมาณสามเดือนครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบหรือกฎหมายตัวไหนก็ตามถ้าต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษารอประมาณสามเดือนครับหลังจากที่เขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็รอประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับสามเดือนครับ หลังจากประกาศเสร็จปุ๊บก็คือบังคับใช้เลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประชาชนถ้าพบเห็นการขายเนื้อสัตว์ใหญ่หรือการฆ่าสัตว์ใหญ่ในวันพระวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสามพระองค์นะครับ หรือจะเป็นวันเข้าพรรษา สามารถร้องเรียนไปได้ที่กรมปศุสัตว์อำเภอได้ครับ หรือปศุสัตว์จังหวัดได้ครับ หรือปศุสัตว์กลางที่กรุงเทพได้ครับ โทรศัพท์ call center ปศุสัตว์กลางที่กรุงเทพ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ครับ ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ครับ จะดีที่สุดนะครับ ระบุให้ชัดเจนครับ วันที่เวลา สถานที่ตรงไหนครับ ร้านอะไรได้ก็ร้านอะไรได้ยิ่งดีครับ อย่างเช่นร้านนายกเนื้อสด ขาย เนื้อสัตว์ใหญ่ในวันพระ วันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้เดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้เวลานั้นเวลานี้ครับ สถานที่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ครับ ระบุให้ชัดเจนครับ และส่งไปที่ปศุสัตว์ครับ ร้องเรียนไปได้เลยครับ ปศุสัตว์อำเภอก็ได้ครับ อยู่ใกล้ๆบ้านท่านครับ ส่งไปเถอะครับ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ